น้ำหอมพ่อครูภรัณนี่คือ Oud Vibrant Leather Eau de Parfum จาก ZARA ครับ นี่คือน้ำหอมที่เป็นกระแสมากๆในโลกโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok เอยหรือทาง Facebook เอยนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็มาจากว่าคุณเจนนิสนะครับเขาอยู่ในกองถ่ายกับคุณเก่งที่รับบทเป็นพ่อครูนะครับ คือเขาก็ไปถามคุณเก่งว่าแบบใช้น้ำหอมอะไรแบบน้ำหอมหอมมากเลยมีแต่คนถามว่าในกองถ่ายว่าคุณเก่งใช้น้ำหอมอะไรน้ำหอมหอมจังเลยนะครับเขาก็ใบ้ๆมาว่ามันเป็นแบบแบรนด์ของ ZARA แบรนด์นี้นะเป็นขวดสีนี้ฝาสีดำแบบนี้นะครับทีเนี้ยคุณเจนนิสเขาก็ทำคลิปว่าไปตามล่าหาน้ำหอมพ่อครูภรัณนะครับก็ไปตามหาที่ช็อปของ ZARA เลยแล้วก็ไปเจอว่าเฮ้ยที่แท้มันคือตัวนี้นี่เองนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เองนั่นคือ Oud Vibrant Leather Eau de Parfum นั่นเองนะครับแต่ก็ต้องผิดหวังว่าเอ้ยไปถึงแล้วมันหมดนะครับคือด้วยกว่าที่คลิปนั้นอ่ะจะ on อ่ะนะครับก่อนหน้านั้นคลิปแรกที่ถามพ่อครูในกองถ่ายอ่ะมัน on ไปแล้วแล้วคนก็ไปแห่ซื้อกันตามนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้มันก็ยังหมดอยู่นะทุกคนซึ่ง ทุกสาขาในประเทศไทยของ ZARA นะก็คือแบบหาที่ไหนกันไม่ได้เลยจะต้องสั่งจองเอาไว้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปหาที่ ZARA แล้วก็อ้าวหมดไม่ได้นะทางพนักงานเขาบอกว่าต้องจองเอาไว้ตอนนี้มียอดจองประมาณ300กว่าๆแล้วนะซึ่งผมก็มองว่าโห300กว่าแล้วกว่าแล้วไม่รู้ว่ามันจะมาเดือนไหนเดือนหน้าหรือเปล่าหรือต้องรอนานมากแค่ไหนเพราะว่ายอดจองยอดรอเนี่ยก็เยอะมากๆเลยผมก็เลยเอ๊ะไม่เป็นไรมันน่าจะนานเดี๋ยวแบบไม่ได้รีวิวสักทีด้วยความที่ผมก็อยู่ในแวดวงของน้ำหอมอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะหาหิ้วได้นะครับเราก็ไปได้หิ้วมาจากเคาน์เตอร์ของประเทศนี้นะนี่ป้ายยังอยู่เลยนะถ้าเห็นภาษา ก็น่าจะรู้ว่าประเทศไหนนะครับก็เอามาให้จนได้ครับมารีวิวให้กับทุกคนให้ดูนะนี่คือ Oud Vibrant Leather นะครับผมเนี่ยใช้มาแล้ว 2-3 วันเฮ้ยบอกก่อนว่าฝาเป็นแม่เหล็กด้วยนะทุกคนนี่ ชอบตรงนี้แหละนะครับนี่หัวสเปรย์เป็นอย่างนี้ ฝาก็จะมีคำว่า ZARA ปั๊มลึกลงไปนะครับสีขวดเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นสีออก ไล่จากเฉดใสขึ้นไปเฉดออกส้มๆนะครับ กลิ่นเนี่ย มีความให้ผมเนี่ยนึกถึง Montblanc Explorer ที่ ผสมกับ Tom Ford Ombre Leather แบบนั้นเลยทุกคนมันคือ สิ่งที่ผมนึกถึงคือแบบนี้เลยไม่รู้ว่าคนอื่นจะจับได้เหมือนผมหรือเปล่านะแต่ก็มีบาง วูบบางวาบที่มีความนึกถึง Y Elixir นะครับ Yves Saint Laurent Y Elixir บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเอาให้ชัดเจนจริงนี่คือเหมือนเอา Montblanc Explorer ผสมกับ Ombre Leather เลยนะ กลิ่นจะมีความเปิดมาด้วยความเป็นมะกรูดนะที่มีความแบบสดชื่นแบบเปรี้ยวขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยกลิ่นของความเหมือนแบบน่าจะเป็นกลิ่นของส้มนะทุกคนคือมันจะมีความแบบอมเปรี้ยวอ่ะอมเปรี้ยวอมหวานนะครับเข้ามาด้วยสักพักนึงเนี่ย มันก็จะมีความแบบ spicy ความซ่าที่แบบจับได้ชัดเจนเลยก็คือน่าจะมาจากไม้กฤษณาหรือไม้อูฐนะครับที่มันให้ความรู้สึกแบบ มีความไม้แบบ spice นิดนึงแล้วก็ ตัดด้วยกลิ่นของเป็น incense นะก็คือกลิ่นกำยานที่เป็นกลิ่นควันนั่นเองแต่มาแบบเบาๆบางๆเลยนะมาแบบเนียนๆไม่ได้แบบมาเป็นตุ้มต้ามชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นของ leather ที่โอบล้อมกลิ่นอื่นๆเอาไว้อยู่ช่วงต้นเนี่ยก็จะเป็นแนวกลิ่น citrus ผลไม้ fruity woody กำยานนะแต่ว่าช่วงท้ายไปเลยหลังจากน้ำหอมมัน dry down ช่วงสักประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยกลิ่นท้ายๆมันจะเป็นกลิ่น leather กลิ่นหนังเป็นหนังที่ฟอกมาแล้วเป็นหนังที่ ทำการ แปรรูปมาแล้วแบบแปรเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นเบาะหนังรถยนต์หรูๆอะไรอย่างนั้นนะให้ทุกคนคิดแบบนั้นเลยนะครับแล้วเรื่องของการติดทนตอนแรกผมใช้มาเนี่ย ได้ของมาแรกๆเฮ้ยน้ำหอมมันยังไม่เซ็ตตัวทุกคนกลิ่นมันบางมากโน้ตเนี่ยมันจะเรียงกันมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็เรื่องการติดทนตอนที่ผมทดลองใช้ครั้งแรกนะอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเองทุกคนซึ่งผมก็มองว่าเฮ้ย หรือว่าน้ำหอมมันยังไม่เซ็ตตัวผมก็เลย รอใช้อีก2วันถัดมานะครับว่าเฮ้ยมันอาจจะยังไม่เซ็ตตัวเราให้โอกาสมันหน่อยและแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนพอวันที่2วันที่3เนี่ยการติดทนดีขึ้นเรื่องกลิ่นชัดเจนมากขึ้นโน้ตเนี่ยมากลิ่นชัดมากขึ้นเยอะเลยนะครับนะดีนะไม่ตัดสินไปก่อนนะทดลองใช้ให้เต็มๆก่อนแล้วค่อยมารีวิวให้ทุกคนไม่งั้นเนี่ยทุกคนจะได้ข้อมูลที่ผิดพลาดจากผมไปนะอันนี้คือผมทดลองใช้มาแล้ว3วันเต็มๆนะครับ กลิ่นถามว่า ดีไหมต้องเก็บไหมต้องไปตามล่าหาซื้อจนได้ขนาดนั้นหรือเปล่าถ้าในมุมมองของคนที่สะสมน้ำหอมหรือคนที่ใช้น้ำหอมมาเยอะๆไม่ว่าจะเป็น designer brand niche brand หรือ ultra niche ก็ตามนะครับผมมองว่าถ้ามาเจอตัวนี้คุณจะดมแล้วก็รู้สึกว่าก็เฉยๆอ่ะก็เป็นน้ำหอมกลิ่นที่ฉันเคยใช้มาไม่ได้มีอะไรว้าวไม่มีอะไรแตกต่างนะก็เพราะว่ามันมีน้ำหอมกลิ่นอื่นๆที่ หรูได้มากกว่านี้ซับซ้อนได้มากกว่านี้นะครับแต่ถ้าอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองของคนที่ใช้น้ำหอมทั่วไปเป็นมุมมองคนที่ไม่ได้สะสมน้ำหอมหรือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการน้ำหอมเลยไม่ได้เล่นน้ำหอมไม่ได้สะสมน้ำหอมอะไรเลยแล้วมาใช้ตัวนี้ ไม่ผิดเลยครับที่เขาจะมองว่าโอ้โหกลิ่นมันแบบดีมากๆกลิ่นมัน perfect มากหอมมากๆหรือหรูหรามากๆนะ นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ผมคิดว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะ mass เข้าใจง่ายคนทั่วไปดมใครๆดมก็ชอบได้ง่ายๆนะครับมันก็เลยเป็นกลิ่นที่ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงแบบชอบกันในกองถ่ายว่าเอ้ยคุณเก่งใช้น้ำหอมอะไรหอม นะก็เข้าใจได้ง่ายๆเลยทุกคนไปตามล่ากันที่ช็อปได้เลยไม่รู้ว่าจะเข้าเมื่อไหร่นี่ที่ผมถ่ายคลิปวันนี้จะเป็นช่วงต้นเดือนกันยาของปี 2558 หรือ 2025 นะครับ นะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าเพิ่มอีกนะถ้าหาไม่ได้ผมก็พอที่จะมีหิ้วให้นะก็ มาทักมาที่เพจได้เลยนะครับ ไปตามกันได้ครับ Oud Vibrant Leather ZARA ครับ